ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ จากที่มีคนถามผมเข้ามามากมายครับว่าพี่ครับพี่ไปโกนหัวมาหรือเปล่า พี่ครับพี่ตัดผมสั้นแล้วเหรอคำตอบคือเปล่าครับ ผมเพิ่งไปทำสีผมมา และสีที่ผมทำก็คือสี platium blounde นะครับ และวันนี้ผมก็เลยจะมาพูด ห้า สิ่งสำคัญที่ควรรู้ก่อนทำสี platinum blonde หรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องผ่านการฟอก สิ่งแรกเลยนะครับก็คือการฟอกนะครับ และการฟอกนี่แหละคือสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าคุณจะได้สีผมแบบนี้โดยไม่ผ่านการฟอก ผมขอเล่าประสบการณ์ของผมก่อนนะครับ วันที่ผมไปทำเนี่ยช่างเขาก็ถามผมว่าน้องน้องเคยผ่านการฟอกมาหรือเปล่า ผมก็บอกว่าเคยครับ และทีนี้เขาก็ดูสภาพเส้นผมของผมเขาก็บอกว่าโอเค และก่อนเขาลงน้ำยาฟอกเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่านึกอะไรถามผมเข้ามาว่า น้องปกติน้องเกาหนังศีรษะบ้างหรือเปล่า ผมก็บอกว่าก็มีบ้างนะครับ เขาก็บอกว่าอ๋องั้นก็จะแสบหน่อยแล้วกันนะครับ อืมขอบคุณมากที่บอก ผมก็บอกเออผมก็คิดในใจว่าแบบเออมันจะแสบขนาดไหนวะรีบๆทำเถอะแบบอยากได้สีแล้วอะแบบพูดมากว่ะ แล้วทีนี้ก็แบบ แล้วทีนี้พอเขาลงครั้งแรกปุ๊บก็รู้สึกเออโอเค สบายแล้วลงสักสี่ห้าครั้งก็ไม่เห็นจะเป็นไร พอลงครั้งที่สองปุ๊บก็รู้สึกแบบอุ่นๆเฉยๆก็ยังไม่รู้สึกอะไรมากพอจังหวะที่แบบเขาเอาเอ่อน้ำน้ำยาฟอกครั้งที่สองออกเนี่ยคือแบบเริ่มแล้วเริ่มอุ่นมาเริ่มความ คันยิบยิบมาแล้ว มีความแสบเล็กๆน้อยๆแล้วแบบนิดหน่อยแล้ว พอจังหวะลงน้ำยาครั้งที่สามเท่านั้นแหละแบบโอ้โห คือแบบหัวร้อนอะแบบยิบๆแล้วเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้ว แล้วคือแบบมันแสบมากแล้วคือมันคันด้วยมันคันแล้วมันบวกแสบแล้วมันแบบ มันน่ารำคาญอะแบบอยากจะเกาอะแต่มันเกาไม่ได้ไง และทำยังไงอะก็ต้องทนไงทีนี้ก็นั่งทนอยู่ปุ๊บก็รีบทนเท่าที่จะทนได้ปุ๊บทีนี้พอครบเวลากำหนดปุ๊บก็ไปล้างออก ทีนี้พอจังหวะล้างออกก็เออก็เริ่มโอเคขึ้น หัวก็เริ่มเย็นขึ้นแล้ว ทีนี้เขาก็เลยทำทรีทเมนต์ให้ พอทำทรีทเมนต์เสร็จก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเริ่มดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วเขาก็เลยลงสีให้ ตอนแรกคือเขาถามว่าน้องน้องจะมาพรุ่งนี้ไหมพักหัวก่อนไหมผมก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรครับพี่ก็เลยทำให้เสร็จไปเลย และนี่ผมก็เพิ่งไปเคลือบสีมาเสร็จแล้วก็ก็เลยได้มาเป็นสีแบบนี้ และสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนที่แบบทำสีผมมากี่ล้านกี่พันล้านสีแล้วคือผมแนะนำให้แบบไปหาช่างที่มีประสบการณ์จริงๆเถอะ ไม่ว่าเพื่อนของคุณจะบอกว่าโอ๊ยกูทำมาแล้วสี่พันกว่าล้านหัวก็คือแบบหัวคุณอาจจะเน่าก็ได้หัวนี่อาจจะเป็นหัวคุณที่เน่าก็ได้คือแบบไปหาช่างที่ดีๆเถอะแล้วก็ไอ้พวกสีที่แบบคุณซื้อตามร้านค้าที่แบบราคาถูกเนี่ย มันมันไม่มีคุณภาพแล้วก็คือมันคาดเดาสีที่ออกมาจริงๆไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นไปหาช่างที่เขามีประสบการณ์นอกจากว่าคุณจะมีเพื่อนเป็นช่างผมอันนั้นก็คือ ถือว่าคุณโชคดีแล้วแหละ อย่างที่สองนะครับ คุณจะเป็นที่สนใจอย่างมาก ตอนแรกๆหลังจากที่ผมทำสีผมนี้มาเสร็จเนี่ย คือก็เริ่มมีคนมามองแบบไปซื้อข้าวอะไรแบบนี้คนก็แม่ค้าก็เริ่มถามมาแล้ว ผมก็คือคิดว่าแบบเออบางทีผมอาจจะไม่ชินกับสีผมนี้ บางทีอาจจะยังไม่ชินกับการที่มีคนมาถามอะไรแบบนี้ พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันเริ่มไม่ใช่แล้ว คือแบบผมก็เลยลองไป search Google ดู และ Google มันก็บอกว่าเออคุณจะเป็นที่สนใจของคนนะ และมันก็จริงอย่างที่เขาว่า ขนาดผมขับรถกลับต่างจังหวัดเนี่ยคือแบบมันมีตำรวจตั้งด่านเนี่ยตำรวจเขายังถามผมเลยแบบเกี่ยวกับสองเกี่ยวกับสีผมเนี่ย คือแบบมันเป็นที่สนใจของคนจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะแบบ คือต่างจังหวัดเนาะคือคนก็ทำสีผมแบบนี้ก็น้อย แล้วก็บางคนเขาอาจจะแบบไม่ค่อยเคยเห็นใครทำสีนี้ มันก็ไม่แปลกที่ว่าคุณจะเป็นที่สนใจกับเขาหรือว่าอาจจะบางทีอาจจะมีคนมาหยุดคุณโดยที่แบบอยากจะถามสีผมอะไรเลยก็ได้ ซึ่งแบบสำหรับผมสำหรับบางคนมันก็อาจจะทำให้คุณรำคาญได้ แต่สำหรับผมผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วการที่มีคนชมเรามันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าการที่มีคนชมแน่นอนมันก็ต้องมีการที่มีคนเกลียด การที่มีคนที่ไม่ชอบ หรือว่าการที่มีคนอิจฉาเราเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะทำให้คุณรำคาญหรือว่าไม่ชอบได้ แต่ซึ่งสำหรับผมผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรคนพวกนั้นอยู่แล้ว คือแบบอิจฉากูเหรอ อย่างที่สาม การทำสีผมสีนี้ไม่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าคุณต้องดูแลมันอย่างมาก การฟอกสีผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทำลายเส้นผมมากที่สุดแล้ว และคุณต้องฟอกกี่ครั้งถึงจะได้สีแบบนี้มา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลมันเช่นกัน และการดูแลของมันก็คือการใช้ครีมนวด การใช้ทรีทเมนต์ และทรีทเมนต์ที่ผมใช้ก็มีอยู่สองตัวก็คือทรีทเมนต์ช่วยบำรุงฟื้นฟู และก็ทรีทเมนต์เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับมัน และคุณก็ต้องใช้แชมพูโทนเนอร์สีม่วงเพื่อรักษาสีขาวไว้ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่หลุดง่ายที่สุดแล้ว และถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีทองเหมือนแบบคลิปก่อนๆที่ผมเคยปล่อยไว้ให้มันเป็นสีทอง ที่ผมปล่อยเพราะว่าผมเพื่อต้องการให้มันฟื้นฟูตัวมันเองเพื่อผมจะได้ฟอกอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เพราะผมขี้เกียจไปทำเอาเป็นว่าผมจะลอง search หาข้อมูลแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์แชมพูที่ผมคิดว่าดีให้ เพราะว่าแชมพูที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองใช้ แล้วก็ผมก็เลยไม่อยากพูดสิ่งที่ผมยังไม่ได้ลอง ถ้าเกิดมันไม่ดี หรือว่ามันดีหรือมันไม่ดีไปอย่างเนี้ยผมก็พูดไป ถ้าเกิดผมยังไม่ได้ลอง ผมก็ไม่ไม่จะไม่พูดออกไป เพราะว่าผมไม่อยากพูดสิ่งที่ผมไม่รู้ออกไป อย่างที่สี่คุณต้องมีทุน เพราะว่าเส้นผมที่มันงอกออกมาใหม่เนี่ยมันก็ต้องเป็นสีดำ เพราะว่าการฟอกมันไม่ได้ฟอกเข้าไปถึงเซลล์เส้นผมที่มันอยู่ด้านในหรือว่าอะไรที่มันอยู่ข้างในของผมคุณ ผมที่มันงอกมาใหม่มันก็ต้องเป็นสีดำ และคือบางคน แล้วก็อีกแหละ ถ้าเกิดบางคนชอบมันก็โอเค แต่สำหรับผมผมคิดว่าถ้าเกิดมันยาวเกินไปอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เลยก็ต้องไปเติมอยู่เรื่อยๆ ต้องไปฟอกใหม่อยู่เรื่อยๆ และการฟอกมันก็ต้องใช้แบบนิดหนึ่งเนาะ ที่ห้าอย่างสุดท้ายนะครับก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการม้วนการหนีบหรือว่าการใช้ไดร์นะครับ เพราะว่าเส้นผมของคุณต้องการพักผ่อนต้องการการดูแลรักษา และความร้อนพวกนี้มันจะไปทำร้ายเส้นผมของคุณโดยตรงเลย แต่ผมก็เข้าใจแหละว่าคุณต้องการจะเซ็ตผม เพราะว่าการที่เซ็ตผมโดยไม่ใช่ไดร์เนี่ยมันก็จะทำให้ผมเราดูแบบไม่ดีเนาะแล้วก็ทำให้เซ็ตผมยากขึ้นด้วย แล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำตลอดก็คือการใช้สเปรย์กันความร้อน แล้วก็พวกน้ำยาบำรุงพวกแบบ argan oil หรือว่าอาจจะเป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมหาซื้อไดร์ที่มันปรับระดับความร้อนได้ด้วยกันนะครับ โอเคครับ มันถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราต้องใส่ใจแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราเลยทีเดียว ที่เราต้องดูแลเส้นผมของเรา เพราะว่าบางทีคุณอาจจะแต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางมันไปเปื้อนเส้นผมอย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูแล และสิ่งที่ผมพูดไป ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะทำสี เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากทำสีผมอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกผมข้างล่างแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คุณจะไปเข้าดาวที่ไหนกัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมข้างล่างแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็สุขสันต์ปีใหม่นะครับ กู๊ดบาย